ถักตัวหนอนนะคะตรงรอยผ่าด้านหลังนะคะกันฉีกขาดเวลาเราเดินเนาะเวลาลูกค้าเดินนะคะร้อยด้ายคู่นะคะร้อยด้ายคู่ แบบนี้นะคะ ห่างนะคะห่างกันประมาณสักสามมิลประมาณนี้ ตัวหนอนอย่าตัวใหญ่มากนะคะ ไม่ให้ไม่ทำตัวใหญ่มากถ้าตัวใหญ่มากหนอนจะอืดไม่สวยนี่ค่ะ ความห่างก็ประมาณสองสองสามมิลประมาณสามมิลประมาณนี้ค่ะตักสองครั้งนะคะนี่ค่ะ แล้วใช้ก้นเข็มนะคะ เขี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักตัวหมอนอนแบบปกติของเราทั่วไป นี่ค่ะใช้มือ เกี่ยวแบบนี้ นะคะ เวลาเราถักเสร็จมองแทบไม่เห็นนะคะแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือเวลาลูกค้าเดิน รอยผ่าของกระโปรง ไม่ฉีกขาดนะคะ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆค่ะ เรียบหรู มองไม่เห็น นะคะ ถักตัวหนอน กันรอยฉีกขาด ผ่ากระโปรงด้านหลังนะเก็บรายละเอียดด้านในให้เรียบร้อยนะคะเก็บรายละเอียดด้านในให้เรียบร้อยนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราได้เราก็จะได้กระโปรงผ่าขาด เดิน ก็จะไม่ฉีกนะคะกันฉีกขาดตัวนิดนึงตัวหนอน